โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมเจอผม MRGullit นะครับ โอเควันนี้นะผมพอดีผมมีเรื่องเกี่ยวกับทุกคนหน่อยนะผมและก็อยากให้ช่วยเลือกหน่อยนะผมนะว่าคราวหน้าเนี่ยในการ stream ของผมเนี่ยว่าผมจะ stream เฉพาะแค่ลง Infinity หรือว่าจะลงเฉพาะแค่ Story ดีนะผมนะ พอดีตอนนี้ยังคิดไม่ออกด้วยนะผมนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเอ่อ Story ของผมเนี่ยไม่ต้องห่วงพอดีผมเล่นจนจบแล้วนะพอดีได้รับการช่วยเหลือจากน้องโจนเป็นหลักนะผมนะ แล้วก็มีคิวกับเดนิสเซลนะที่ช่วยนะครับผมนะโอเคอ่ะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะเนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันนะว่าเล่นมาครบทุกท่านจริงๆนะครับผมนะ โอเคแล้วก็เอ่อภายในแม่จะถ้าลงคลิปนี้เสร็จปุ๊บก็น่าจะรอดูคำตอบทุกคนนะว่าจะให้ลง Infinity อย่างเดียวหรือ Story อย่างเดียวนะแต่ว่าแบบไม่เอาผสมนะพอดีถ้าเป็นผสมนี่มันอาจจะนานเกินไปนะครับผมนะโอเคคำแนะนำจากทุกคนนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะรออ่านคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมนะ